สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ ตอนนี้ 8:30 เช้าวันพุธที่ 8 มกราคมนะครับ วันนี้วันที่ 8 เมื่อวาน ซูซูกิประเทศไทยประกาศลดราคาค่าตัวเจ้า Ertiga เนี่ยเป็นรถแบบ MPV 3 แถว 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ 1,500 ไฮบริดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Ertiga มันมี 2 รุ่นย่อย ราคาก็ 700,000 กว่าๆนะครับลดไปคันเกือบ 200,000 ตีว่าลดไปคันละ 200,000 จาก 700,000 กว่าก็เหลือ 500,000 กว่านะครับ 550,000 กับ 590,000 ผมเห็นผมมองผมทราบ เฮ้ย น่าใช้ น่าสนว่ะ ตามรูปภาพประกอบนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบตามสไตล์ผมนะครับ ความคุ้มค่าน่าใช้ตามตารางที่เห็นนะครับ ตามสไตล์ผมนะ จะถูกจะผิดก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านนะครับ วิจารณ์ได้รีวิวหมายถึงคอมเมนต์ได้นะครับ Ertiga เมื่อก่อนเนี่ยผมก็มองว่าโอเคนะ มันก็ระดับหนึ่งแต่ราคา 7 กว่า หรือว่า 7 เกือบ 8 เนี่ยผมมองว่ามันตึงไปนิดหนึ่ง วันนี้เมื่อวานลดราคาลงมาเหลือ 500,000 กว่า ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้มากๆนะครับ จะมีเหลืออยู่กี่คันก็ไม่รู้นะครับ ใครสนใจถ้าจะถามผมกันตรงๆนะครับ ถ้าจะถามผมตรงๆว่าราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วยิ่งผมขึ้นตารางเปรียบเทียบกับรถ EV นะครับ ไม่ได้เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นนะ ต่อไปผมก็สไตล์ผมก็อาจจะเอาแบบนี้นะครับ มีรถเป้าหมาย 1 คัน 1 รุ่น แล้วก็รถคู่เทียบนะครับ แล้วก็มีภาพประกอบแบบนี้นะครับ ความคุ้มค่าน่าใช้สังเกตดีๆ ดูให้ดีๆนะครับอย่างเจ้า Ertiga 1,500 ไฮบริดแต่เป็นไฮบริดแบบ mild hybrid ไฮบริดแบบกระเทยครึ่งๆกลางๆแบบนั้นนะครับไม่ได้ประหยัดนะครับไม่ได้ประหยัดหรอกเมื่อเทียบ 1,500 ไฮบริดของ Honda เมื่อเทียบกับ 1,500 ไฮบริดของ Toyota ไอ้นั่นเนี่ยวิ่งเฉลี่ยเกือบ 20 กิโลลิตรนะครับส่วน Ertiga ผมให้ 16 กิโลลิตร ตามตารางนะครับ Ertiga 16 กิโลลิตรก็น้ำมันวันนี้ก็เฉลี่ยกิโลละ2บาท10 สตางค์ได้มั้ง2บาทนิดๆนะครับแล้วก็เทียบคู่เทียบก็คือ Dolphin รถ EV นะครับผมให้75 สตางค์ค่าชาร์จไฟ75 สตางค์ต่อกิโลนะครับบวกลบคูณหารตามตารางที่เห็น หากช่องที่คำว่ารวม 10 ปี รวม 10 ปีเนี่ย Ertiga 1,100,000 ก็1,100,000 กว่า 1,100,000 กับ 1,200,000 Ertiga นะจบที่ประมาณตรงนี้นะส่วนเจ้า Dolphin EV เนี่ยจบที่ 900,000 กว่ากับ 1 ล้านนิดๆหมายถึงว่ารถ EV BYD Dolphin จะได้เปรียบอยู่หน่อยนึงนะได้เปรียบอยู่หลักแสนบาทหรือไม่ถึง 100,000 บาทด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าเอาในเรื่องอนาคตเอาเรื่องแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง Ertiga แบตเตอรี่ไฮบริดถูกกว่าเยอะมากๆหลายเท่านะครับทำไมเวลาผมทำรีวิวรถแบบนี้ผมต้องเอาแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยเหตุผลอะไรล่ะน้องๆ ประกันไง ประกันรถ EV ส่วนใหญ่ที่ 8 ปี 160,000 กิโล ถ้าเกิน 160,000 กิโลแล้วมันไม่พังก็ถือว่าโชคดี รถ EV นะ แต่ถ้าเกิน 8 ปี แล้วแบตเตอรี่พัง หรือเกิน 160,000 กิโลแล้วแบตเตอรี่พัง คุณซวย เนื่องจากแบตเตอรี่มันแพง คุณจะไปหวังพึ่งประกันลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นสไตล์การรีวิวของผมก็เลยต้องเอาแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้อง พอเอาแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องต้นทุน 10 ปี 10 ปีมาจากไหนก็มาจากเกณฑ์ใช้รถทั่วโลกไง ปีละ 20,000 กิโล 10 ปี 200,000 กิโล ทั่วโลกเขาคิดแบบนี้น้องๆครับ ถ้าเกิน 10 ปี แล้วแบตเตอรี่มีปัญหา แบตเตอรี่ไฮบริดของซูซูกิไม่กี่หมื่นบาท 50,000 บาทบวกลบ แบตเตอรี่ของ EV ก็แล้วแต่ความจุ 50-60 กิโลวัตต์ กิโลวัตต์หนึ่ง 5,000 กิโลวัตต์หนึ่ง 5-6,000 บาท ก็ 300,000 กว่า 400,000 บาทบวกลบประมาณนี้ เห็นไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนซื้อรถป้ายแดงพร้อมๆกัน อย่างคู่นี้ ซื้อวันนี้ป้ายแดงพร้อมๆกันเนี่ย Ertiga 10 ปีรอดไหม รอด ผมรับประกันรอด 100% แล้ว BYD Dolphin เจ้าโลมาน้อย EV 10 ปีรอดไหม ไม่รู้ ไม่รู้ แต่จากสถิติในเชิงเทคนิคในเชิงวิศวกรรม รถ EV จุกจิกจู้ยี่หยุมหยิมด้วยฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เยอะแยะมากมายเป็นตัวแปรเป็นตัวเร่ง ที่เราจะต้องเจออะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นรถซูซูกิตัวนี้นะครับ แบบไฮบริดแบบกระเทยแบบเนี้ยรอดแน่นอน เพราะฉะนั้นยาวๆระยะยาว ต่อให้เอาแบตเตอรี่เข้ามาคิด หรือไม่คิดแล้วแต่ซูซูกิได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบแน่ๆ หากเอาแบตเตอรี่เข้ามาคิดยิ่งได้เปรียบนะครับ แล้วก็ใช้ไปนานๆ 10 ปี 15 ปี เครื่องยนต์พังก็วางเครื่องญี่ปุ่นอย่างเช่นเอาโตโยต้าเครื่องโตโยต้า 1,600 เอาเครื่องโตโยต้า 1,800 มาใส่ก็ได้นะ มีทางออกมีทางไป อนาคต ส่วนรถ EV ลำบากนะครับ ถ้าคุณจะไปแล้วก็แบตเตอรี่คุณมีปัญหา คุณต้องเปลี่ยนแบตลูกใหม่ แบตลูกใหม่เท่าไหร่ล่ะ 300,000 บาท 400,000 บาท ไหวไหม เพราะฉะนั้นรถ EV ประหยัดจริง แต่ประหยัดตอนช่วงการใช้งานนะครับ แล้วท้ายๆมันอาจจะเอาคุณคืนนะครับ บวกลบคูณหารมันก็ไม่ได้ประหยัดนั่นแหละ เพราะรถน้ำมัน รถไฮบริดมันใช้ไปยาวๆ ใช้เรื่อยๆได้นะครับ แพงเปลืองก็ติดแก๊สเอาเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ถูกตาต้องใจไม่ระรื่นหูผู้ใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ดูคลิปดูภาพประกอบก็แล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับผม